ปลาก้างพระร่วงเป็นปลาสวยงามที่มีมูลค่าสูง มีการส่งออกตลาดต่างประเทศในปริมาณมาก แต่ปลาก้างพระร่วงในตลาดปลาสวยงามทั้งหมด เป็นปลาที่จับจากธรรมชาติ ส่งผลให้ปริมาณปลาในถิ่นอาศัยลดน้อยลง จำเป็นต้องศึกษาวิธีการเพาะขยายพันธุ์ปลาชนิดนี้ในโรงเพาะฟัก เพื่อจำหน่ายในตลาดปลาสวยงามทดแทนการจับจากธรรมชาติ จากการวิจัยพบว่าสามารถขุนพ่อแม่พันธุ์ปลาก้างพระร่วงจากธรรมชาติ ให้สมบูรณ์เพศในโรงเพาะฟักได้ โดยเลี้ยงในสภาพแสงน้อย ให้อาหารโปรตีนสูง เดือนกันยายนถึงมกราคม ปลาจะมีความสมบูรณ์เพศ ปลาเพศเมียช่องท้องขยายใหญ่ ลักษณะท้องอูม นิ่ง ปลาเพศผู้มีลักษณะช่องท้องคอดเว้า ลำตัวยาวเรียว คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลามาฉีดฮอร์โมนกระตุ้นความสมบูรณ์เพศ โดยสลบปลาด้วยสารละลายน้ำมันกานพลู สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วน สอง มิลลิลิตรต่อน้ำ ห้า ลิตร เมื่อปลาสลบแล้ว ฉีดฮอร์โมนบริเวณกล้ามเนื้อด้านหลัง โดยปลาเพศเมียฉีด สอง เข็ม เข็มแรกใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ เอช ซี จี ห้าร้อย ไมโครกรัมต่อกิโลกรัม พักปลาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นฉีดเข็มที่สองด้วยโบรซิลิลีนอะซิเตต สิบห้าถึงสามสิบ ไมโครกรัมต่อกิโลกรัม ร่วมกับดอมโพริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แม่ปลาจะมีความพร้อมในการวางไข่ภายในเวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง หลังจากฉีดฮอร์โมนเข็มที่สอง ส่วนปลาตัวผู้ฉีดฮอร์โมนเข็มเดียว ใช้บลูเซลิลีนอะซิเตต สามสิบ ไมโครกรัมต่อกิโลกรัม และดอมโพริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ปลาจะพร้อมให้น้ำเชื้อภายในระยะเวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง เมื่อครบกำหนดเวลานำพ่อแม่พันธุ์ปลามาสลบด้วยสารละลายน้ำมันกานพลู เพื่อเตรียมเก็บน้ำเชื้อและรีดไข่ เมื่อปลาสลบแล้วเปิดช่องท้องปลาเพศผู้เพื่อเก็บอัณฑะ ลักษณะอัณฑะของปลาจะเป็นถุงสีขาวสองพู อยู่ติดกับผนังช่องท้องด้านใน ใช้ฟอร์เซปดึงอัณฑะของปลาออกมา วางบนตะข่ายผ้าตาละเอียด ที่แช่อยู่ในสารละลายน้ำเกลือ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ฟอร์เซปบีบถุงผ้าเพื่อให้สเปิร์มละลายออกมาอยู่ในสารละลายน้ำเกลือ จากนั้นสลบแม่ปลาเพื่อรีดไข่ โดยบีบเบาๆที่ช่องท้อง เพื่อให้ไข่ของแม่ปลาออกมาผสมกับสเปิร์มที่เจือจางในน้ำเกลือ ปล่อยให้ไข่และสเปิร์มปฏิสนธิกัน ระหว่างนี้อาจใช้พู่กันสะอาดกวนเบาๆ เพื่อให้ไข่และสเปิร์มมีโอกาสสัมผัสกันอย่างทั่วถึง จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงในไข่ที่ปฏิสนธิแล้ว ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที จึงนำไปเพาะฟักในกระบะฟักไข่ปลาต่อไป สามารถใช้ภาชนะพลาสติกผิวเรียบที่มีขนาด ห้าสิบ ลิตร ที่ฆ่าเชื้อด้วยสารละลายโพวิโดไอโอดีนและล้างสะอาด เป็นกระบะฟักไข่ปลา ใช้แผ่นกระจกหรือแผ่นพลาสติกวางที่พื้นกระบะฟักไข่ เพื่อให้ไข่ปลายึดเกาะ ไข่ปลาก้างพระร่วงเป็นไข่จมติด จากการวิจัยพบว่าอัตราการปฏิสนธิสูงสุด เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราการฟักออกจากไข่สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่พ่อแม่พันธุ์ปลามีความสมบูรณ์เพศเต็มที่ ไข่ปลาก้างพระร่วงมีพัฒนาการและอัตราการฟักออกจากไข่ที่ดีในน้ำสะอาด สภาพน้ำนิ่ง ความเข้มแสงน้อย พี เอช หกจุดแปดถึงเจ็ดจุดห้า ความเป็นด่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ พี พี เอ็ม ควรให้อากาศเพียงเบาๆ ปิดด้านบนของกระบะฟักไข่ให้มืด จะช่วยให้ไข่ปลามีพัฒนาการและฟักเป็นตัวได้ดีขึ้น ลูกปลาก้างพระร่วงฟักออกจากไข่ในเวลา ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถแยกไข่เสียและลูกปลาออกจากกันได้ โดยค่อยๆยกแผ่นกระจก ซึ่งมีไข่เสียติดอยู่ขึ้นจากกระบะฟักไข่ กำจัดไข่เสียและลูกปลาที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไป การรักษาความสะอาดของพื้นกระบะฟักไข่จะช่วยให้ลูกปลามีการรอดตายสูงขึ้น ลูกปลาก้างพระร่วงวัยอ่อนอาศัยอยู่เฉพาะที่พื้นกระบะฟักไข่ หลบซ่อนใต้ร่มเงา จากการวิจัยพบว่าควรใช้ท่อพลาสติกมัดเป็นแพวางที่พื้นกระบะฟักไข่ เพื่อให้ลูกปลาเข้าไปหลบซ่อน อาจเติมเกลือแกง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม พี พี ที ในการอนุบาลลูกปลาระยะ สามถึงห้า วันแรก จะช่วยให้ลูกปลารอดตายมากขึ้น ถุงไข่แดงของลูกปลายุบหมดใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ใช้ตัวอ่อนอาร์ทิเมียแรกฟักมีชีวิต ที่ล้างสะอาด แช่ในอุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส ให้เป็นอาหารลูกปลา ต้องให้อาหารในปริมาณน้อย โดยหยดตัวอาร์ทิเมียมีชีวิต ให้กระจายทั่วกระบะอนุบาลลูกปลา วันละสองครั้ง เช้าและเย็น และดูตะกอนเปลี่ยนถ่ายน้ำ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ลูกปลาก้างพระร่วงบอบบาง ติดเชื้อต่างๆได้ง่าย เนื่องจากลูกปลาอาศัยอยู่ที่พื้นถังตลอดเวลา หากพื้นถังอนุบาลมีตะกอนสารอินทรีย์ หรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเกาะอยู่เป็นเมือกลื่น จะทำให้ลูกปลาทยอยตายเป็นจำนวนมาก ในระยะ เจ็ดถึงสิบ วันแรก ดังนั้นจึงต้องรักษาความสะอาดของพื้นถังอนุบาล และพื้นผิววัสดุหลบซ่อน เปลี่ยนถ่ายน้ำสะอาดทุกวัน จากการวิจัยพบว่าช่วง สามถึงสี่ สัปดาห์แรก ลูกปลาก้างพระร่วงจะมีอัตราการรอดตาย สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกปลาอายุ สี่ สัปดาห์ มีความยาวลำตัว หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ระยะนี้ลูกปลาจะออกจากวัสดุหลบซ่อน มาว่ายน้ำเช่นเดียวกับปลาเต็มวัย ลูกปลาระยะนี้มีความแข็งแรง มีการรอดตายสูง สามารถย้ายออกมาเลี้ยงในถังเลี้ยงปลา ทั้งบ่อคอนกรีต หรือถังพลาสติกขนาด ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลิตร ให้อาหารสำเร็จรูป บดละเอียดโปรตีน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ลูกปลา โดยโรยอาหารผงลงในถังเลี้ยงปลาในปริมาณเล็กน้อย ก่อนที่จะให้อาร์ทิเมียเป็นอาหารหลักแก่ลูกปลา ลูกปลาที่แข็งแรงจะกินอาหารผงก่อน ส่วนลูกปลาที่ยังปรับตัวไม่ได้ จะกินอาร์ทิเมียในระยะ ห้าถึงเจ็ด วันแรก เมื่อลูกปลาปรับตัวในถังเลี้ยงได้แล้ว ให้กินอาหารผงเพียงอย่างเดียว วันละสองครั้ง เช้า เย็น ดูตะกอน และทำความสะอาดพื้นถังเลี้ยงสัปดาห์ละครั้ง เปลี่ยนถ่ายน้ำสม่ำเสมอ หรือใช้ระบบกรองชีวภาพหมุนเวียนเพื่อให้น้ำสะอาด ปลาก้างพระร่วงมีการเจริญเติบโตดีเมื่อเลี้ยงในสภาพแสงน้อย จึงควรปิดด้านบนของถังเลี้ยงให้มืดทึบ เปิดช่องว่างด้านบนเพียงเล็กน้อย เพื่อเป็นช่องให้อาหาร ลูกปลาก้างพระร่วงจะเจริญเติบโตจนได้ขนาดตลาด ความยาวตัว สี่ถึงห้า เซนติเมตร ในระยะเวลา เก้าสิบ วัน